ตอนนี้เลือกเมนูอะไรฮะ
กุ้งอย่างเดียว
กุ้งอ่า กุ้งอยุธยาหรือเปล่า หรือว่ากุ้งจากเมืองเทิง
เทิงกุ้งเทิง
<laughs> อ่า ตัวใหญ่ใช้ได้ กลับสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านนะฮะ วันนี้เรานำทุกท่านเดินทางมายังอำเภอเชียงคำใช่ไหมฮะ อ่า จังหวัดพะเยานั่นเอง วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านลานทะเลเผาเชียงคำนะฮะ เราตามรีวิวมาจากน้องโบโตเต็มวัย
คนดังเมือง
ซึ่งมีคนแนะนำมาอีกรอบหนึ่งว่าที่นี่มีความเด็ดความดังในเรื่องของหมูกระทะแล้วก็ทะเลเผานะฮะ
คนดังเมืองเทิง
ในมูลค่าไม่แพงนะฮะเนาะ ซึ่งเราก็ว้าวมากที่เห็นแบบทะเลก็คือแบบจัดเต็มนะฮะ มีตู้มีอะไรเอ่ยนะฮะ แล้วก็หมูเนื้อนะฮะเต็มนะฮะ มีหม่าล่า มีเซตแบบผลไม้แบบเหมือนเบรกจัดประชุมด้วยนะฮะ <laughs> แล้วก็มีหม่าล่าให้ปิ้งเองอ่าแล้วก็มีโซนอ่าของอาหารญี่ปุ่น ตรงนี้นะฮะ เราจะมาลองชิมก็คือแซลมอนดองซีอิ๊วอ่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู
ไม่ แป้งซับไม่นะอ่ะเลยพื้นกับแล้วเนาะ
ตอนนี้เรานะฮะมีสองเตาอ่ามีเตาหมูกระทะแล้วก็เตาทะเลเผาอ่าซึ่งความพิเศษของร้านหมูกระทะก็คือต้องเป็นเรื่องของน้ำจิ้มนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้ำจิ้มจะโอเคไหม นี่เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะนะฮะเนาะก็ผสมแบบหอมแล้วก็พริกแล้ว
เอาใจพื้นเหรอใจพื้นเหรอ
มีความเผ็ด ไม่หวานนะฮะ แล้วก็เปรี้ยวนิดนึง โอเค เราจะต้องมาสัมภาษณ์แต่ละท่าน วันนี้วันนี้เรามีแขกรับเชิญหลายท่านนะฮะว่าผ่านไหมรสชาติเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวตามกันไปดูเลย เราจะสัมภาษณ์นะฮะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญจากพื้นที่น้องแป้งใช่ไหมฮะ แนะนำตัวเลยนะคะ ชื่อน้องอะไรนะคะ
ชื่อภัทราค่ะ
อ่า ชื่อเล่นว่า
ชื่ออัญชันค่ะ
อ่า คุณน้องอัญชันนะฮะเนาะ ก็คือเป็นคนในพื้นที่ อ่า เพราะฉะนั้นจะต้องรู้ว่า อ่า ตรงไหนนะฮะ หมูกระทะที่ไหนอร่อยนะฮะเนาะ วันนี้เรามาเยือนที่เชียงคำนะฮะ อ่า เคยมาตรงนี้ไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย คือครั้งแรกนะฮะ เป็นการออกมาเยือนเชียงคำนะฮะ โรดทริปครั้งแรกนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลานทะเลเผานะฮะเนาะ ค่ะ มีความประทับใจอะไรของร้านบ้างไหมฮะ อะ
ของอาหารทะเล
ทะเล
อาหารทะเลเยอะใช่ไหมฮะ ก็คือแบบ
ก็ของกินเยอะแยะมากมาย
ของกินเยอะมากใช่ไหมฮะ ตอนนี้มันมีเตาอะไรก็ไม่รู้มาอยู่ตรงนี้
เขาเขาน่าจะแถมให้ เหมือนเตาอ่า
อ๋อ เป็น เป็นแบบของแถม
ใช่ ของทะเล
ไม่ ไม่ใช่การแถม เพราะว่าเรายกกล้องขึ้นมาถ่ายใช่ไหมฮะ <laughs> แต่ว่า
ใช่
น่าจะเป็นการแถมแบบปกติ อ่า ตอนนี้ก็คือตรงนี้เป็นเตาปิ้งทะเลนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซน
โซนปิ้งย่าง
หมูกระทะใช่ไหมฮะ
ปิ้งย่างต้ม
อ่า ได้ลองชิมหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังนะฮะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า หน้าตาผ่านแล้วรสชาติจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ อ่า ตอนนี้แม่ครัวก็ขมักเขม้นในการแบบปิ้งนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็คือมีหอยแครงนะฮะ ลวกมา ลวกเองไหมคะ หรือว่ามีอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า ลวกเอง ลวกประมาณกี่นาทีคะ
ลวกสามวิค่ะ
<laughs> โรงพยาบาลเชียงคำใกล้ฉัน ตอนนี้ก็คือแบบฉ่ำๆนะฮะ รสชาติผ่านไหมฮะ หอยแครง
ผ่านอยู่ค่ะ
อ่า อร่อยใช่ไหมฮะ
ประทับใจเพราะของสดแล้ว
ของสดมากใช่ไหม
เยอะ
อ่า แล้วก็ของให้เลือกกินเยอะมากเลยเนาะ
เนาะ ตัวสูงมันแหละ
ตอนนี้เราจะมาลองชิมเมนูแซลมอน อ่า ดองซีอิ๊วนะฮะ แซลมอนมีความได้อยู่สดอยู่แต่ว่าซีอิ๊วมันจางไปหน่อย แล้วเดี๋ยวมาลอง
หมู
สามชั้นกับน้ำจิ้มทางร้าน ถือว่ารสชาติโอเคมาก ก็คือ ถ้าน้ำจิ้มอร่อยนะฮะ กินกับอะไรก็อร่อย ตอนนี้มีน้ำจิ้มอะไรบ้างนะฮะ
<coughs>
ที่เอามา
มี มีซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ด
อ่า มันมีน้ำจิ้มที่ออกเผ็ดนิดนึงครับ
อันนี้น้ำจิ้มสักอย่าง
อ่า
แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ใช่ไหมฮะอ่า
น่าจะเป็นเปรี้ยวหวานนะครับ
เปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
<chuckles>
สามรสนะครับ
หรือว่าน้ำจิ้มหม่าล่า
จิ้มสามรส
ไม่มีอ่าสามรสอืมรสหวานหวานหวานหรือเค็มเค็มเค็มหรือเผ็ดเผ็ดเผ็ด
รวมกัน
ก็คือสามรสเหมือนกัน ไม่ใช่อย่างเดียว <chuckles>
ไม่ละสารสาร
อ่าดูนะฮะน้ำจิ้ม ตอนนี้ผสมไปแล้ว ต้องผสมถึงจะกลมกล่อมใช่ไหม
ใช่ครับ จะมีน้ำจิ้มหวาน
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มอ่าสามรสรวมกันครับ
โอเคเพราะคิดว่าน้ำจิ้ม
มันต้องผสมกัน
สุกี้ มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ใช่ใช่
อืมอาจจะต้องเพิ่มหวาน
ถ้ามา mix รวมกันนี่
ต้อง mix
ใช่
อ่า
เป๊ะมาก
อืม เราจะมาชิมเมนูที่เขาแถมมาให้นะฮะ น่าจะเป็นต้มยำน้ำข้นทะเล มีแบบ น่าจะเป็น signature ของร้านว่าเน้นทะเลก็เลย
มีต้มยำเนาะ
ให้มาหนึ่งหม้อ อ๋อ กลัวว่าเราแบบ หิว ปิ้งไม่ทัน จิบอันนี้ก่อน <laughs> เราได้สอบถามแล้วนะฮะ ก็คือทางร้านบอกว่ามากี่คนก็ได้ มาสองคนก็ได้ก็จะได้เมนูพิเศษจากทางร้านก็คือ ต้มยำน้ำข้นทะเลแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูคือหมูหันอ่าหมูหัน ซึ่งบอกว่าบางวันก็จะมีทุเรียนอ่าบางวันก็จะเป็นเมนูแบบ
เออ แป้งแต่ว่าทุเรียนเดี๋ยวนะ
พิเศษอื่นๆที่แบบทางร้านจัดสรรมานะฮะเนาะเดี๋ยวเรามาชิมหมูหันนะฮะกับน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มเปรี้ยวไปนิดนึงแต่ก็รสชาติโอเคเพราะฉะนั้นก็จะต้องติดตามว่าเมนูพิเศษแต่ละวันเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เกลี้ยงแล้วนะฮะ อิ่มไหมคะ
อิ่มมากค่ะ
อ่า ระหว่างหมูกับทะเลอะไรเยอะกินเยอะกว่ากันนะฮะ
ทะเลค่ะ
อ่า เน้นทะเลนะฮะเนาะ หมูไม่ค่อยกิน เพราะว่าสมกับชื่อร้านทะเลเผา
เน้นเน้นแต่ทะเล
เน้นทะเล อืม เพราะว่ากลัวขาดไอโอดีน <laughs> อาทิตย์การแกะหอย อ่า ภูมิปัญญาชาวบ้าน <laughs> อ่า อ่า เก่งมาก ตอนนี้เรากินเกลี้ยงแล้วนะฮะ สังเกตเตาไหม้แล้ว เศษซากอารยธรรมนะฮะ และหอยแครงกว่า เราไม่นับเป็นกิโล <laughs> เรานับเป็น <laughs> การทอดแห่
เออ เยอะมาก
เยอะมาก <laughs> แล้วกุ้งอีกนะฮะ ก็คือหนึ่งแห่ใหญ่นะฮะ
กุ้งกุ้งอีกห้าโล
เราไม่นับเป็นกิโล เราน่าจะนับเป็นบึง ก็คือหัวละ สามห้าเก้า ซึ่งราคานี้จะไม่รวมน้ำ เป็นราคาผู้ใหญ่นะฮะ แล้วน้ำแข็งถังละยี่สิบห้า แล้วก็ถ้าเพิ่มเตาปิ้งอันนี้อีกก็คือเตาละห้าสิบเก้าบาท
เหมือนเขาจะแถมหรือเปล่า
ก็คือ
ใช่ไหม
ปกติมีเตาหนึ่งเตา
อ่า
แล้วก็อันนี้จะเพิ่มเตาอันนี้ก็จะบวกเพิ่มห้าสิบเก้าบาท แล้วก็น้ำแข็งแยก น้ำแบบน้ำเปล่าหรือน้ำเป๊ปซี่หรือน้ำเออน้ำอัดลมแยกนะ แต่ว่ามีน้ำฟรีให้บริการอยู่นะฮะเนาะ แล้วก็ที่แถมก็คือมีอย่างที่บอกว่า อ่า เป็นเมนูของทางร้านที่แบบแบบต้องติดตามนะ ในเพจว่าช่วงนี้จะมีบริการฟรีอะไรบ้าง ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นต้มยำน้ำข้นทะเลแล้วก็หมูหันนะที่แถมมาให้แต่ละโต๊ะนะฮะเนาะ เพราะฉะนั้นใครแวะเวียนมาที่บ้านสบบงภูซาง อันนี้เป็นอำเภอภูซางนะฮะ จังหวัดพะเยา ก็มาเที่ยวตรงนี้ได้นะฮะเนาะ มาใช้บริการได้ก็ อ่า ถือว่า อ่า ในเรทราคาอาหารทะเล แต่ว่ามีอาหารทะเลที่แบบเยอะแยะมากมายครบถ้วนนะ พีนี้ก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชม อ่า ร้านหมูกระทะแห่งใหม่นะฮะ แล้วซึ่งอาจจะตั้งมานานแล้ว แต่เราก็เพิ่งมานะ เราก็คิดว่าใหม่ตลอดนะฮะ ก็ อี พี ต่อไปต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ